สวัสดีทุกๆคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูบ้านหนึ่งหลังที่เป็นบ้านไม้สองชั้น เกิดการรีโนเวทใหม่นะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นไปตามยุคตามสมัยแบบนี้เลยครับ พื้นที่หน้าบ้านอาจจะดูรู้สึกว่ามันแคบๆนิดนึงแต่ พี่คมท่านก็ได้ จัด บริเวณมุมบ้านได้อย่างสวยงามลงตัวนะครับเห็นไหมครับก็จะมี ต้นไม้บังก็มีการจัดสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับ บ้านหลังนี้เป็น ของ คุณครูคมนะครับคมนิรันดร์จันแดงนะครับ แล้วก็แฟนท่านนี้จะเป็น พยาบาลนะครับก็จะเป็น เพื่อนที่ทำงานของแฟนผมก็เลยรู้จักก็เลยได้มานี่ครับมาดูกันเนี่ยบริเวณด้านข้างก็จะ ยื่นออกมาเป็นโรงจอดรถนะครับตามที่เห็นถึงแม้จะเป็นบ้านไม้แต่ว่า พอเกิดการ จัดตกแต่งมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคน่าดูนะครับตามที่เห็นเลย นะครับเป็นแบบเก่าๆแต่ก็ จัดการนะครับพื้นที่รอบๆบ้านให้ดูสวยงาม ตามที่เห็นครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูบริเวณด้านในว่าเป็นอย่างไรนะครับ เป็นแบบนี้ครับเดินเข้ามาด้านในฟับนี่ไง ตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับอืมต่อออกมาด้านข้างถัดจากนั้นบริเวณด้านหน้าบ้าน ปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้แล้วก็จะมีมุมเล็กๆนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับนี่ครับ ท่านเป็นคนที่ชอบในเรื่องของ การตกแต่งบ้านนะครับก็เลย จัดการมาได้แบบลงตัวนะครับ ก็จะเป็นสีที่มันเรียกว่ามันเป็นสีกันปลวกแล้วก็เป็นสีย้อมไม้ได้อย่างดีอันนี้คือบริเวณหน้าบ้าน ก็จะมีการจัดตกแต่งหน้าบ้านเป็นแบบนี้เลยครับ โอ้ดูสวยงามครับ นี่ บริเวณด้านนี้ก็จะมีการปลูกต้นไม้ครับเพื่อที่จะ กันในเรื่องของการที่จะมองแบบชัดๆนิดนึงนะครับมันก็จะลงตัว ครับปลูกหลายๆอย่างลงไปครับนี่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกต้นอะไรบ้าง ตามที่เห็นครับเป็นแบบนี้ นี่มุมด้านหน้าบ้านเล็กๆครับ ท่านก็จะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการตกแต่งบ้านอยู่แล้วครับ นี่ นะครับมีต้นไม้มีอะไรต่างๆวางไว้โอ้ดูลงตัวครับ แต่ละคนถนัดอะไรที่ต่างกันนะครับนี่เป็นบริเวณด้านหน้าบ้าน นะครับสวยงามนะครับเล็กๆแต่ก็จัดสรรได้ดี นะครับเดินเข้ามาดู นี่ครับบริเวณด้านในบ้าน น้องจิ๊บน้องจิ๊บเจ้าของบ้าน ข้างนอกบ้านดูข้างนอกบ้านก่อนนะครับอันนี้ก็จะมี ไม้ดัดครับโหสังเกตดูข้างบนบ้านนี่จะมี รังนกครับ นี่เลย บ้านไหนน่าอยู่ก็ก็ดูจากนกนะครับก็จะมีนกมาอยู่ตรงนี้มีรังนกครับอยู่ อืม อันนี้คือบริเวณรอบๆบ้านนะครับดูหน้าบ้านของท่านอีกมุมนึงนะครับเป็นประมาณนี้ นี่ครับชายสีดาโอ้ อันนี้คืออีกมุมนึงครับเป็นแบบนี้ มองเข้าไปด้านหน้าบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อืมสวยงามเลยนะครับก็จะปลูก ต้นไม้ได้ลงตัว โอเคเลยทีเดียวมุมด้านหน้าบ้านครับนั่นเลยครับเป็นจุดเล็กๆใช้พื้นที่ที่เรียกว่า ไม่ให้มันเสียประโยชน์เนี่ยครับ จัดเอาหินเอาอะไรลงครูคมนิรันดร์นี่สอนปฐมวัยนะครับ <laughs> อาจจะชอบในเรื่องของการ ทำสื่อการสอนเล็กๆมันก็เลยมีจินตนาการในเรื่องของการที่จะมาจัดสวนเนี่ยครับประมาณนี้เลยลงตัวนะครับ สวนเล็กๆหน้าบ้าน ก็จะมี ปลาหางนกยุงนะครับเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของลูกยุงนะครับ นี่ครับบัวโอ้โหบัวอะไรน้อนี่ นี่นี่นี่เป็นแบบนี้ครับ มีดอกบัวด้วย นี่เป็นแบบนี้อืม เจอเจ้าของแล้วสวัสดีครับพี่คมครับสวัสดีครับนะ
จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ครับลูกสาวเจอเจ้าของบ้านนะครับพี่คมแนะนำทางด้านนู้นหน่อยครับไอ้นี่เป็นบัวอะไรครับนี่
อันนี้เขาเรียกบัวฉัตรครับ
บัวฉัตร
บัวฉัตร
อืมปลูก ปลูกได้นานหรือยังครับนี่ก่อนที่จะมีดอก
อันนี้น่าจะประมาณสี่ห้าเดือนครับ
สี่ห้าเดือนแล้วโอ้มันเป็นแบบนี้เลยป่ะครับนี่
นานแล้ว ครับครับตอนแรกต้นเล็กๆ
ตอนแรกเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยปลูกลงไปเขาใช้อะไรปลูกครับนี่
ข้างล่างผมก็เอาดินโคลนที่สระมาผสม
ดินโคลนที่สระลง
ครับ
ท่อนี้จะเป็นท่อเล็กๆเนาะ
เป็นท่อหกสิบแล้วก็มาประดับด้วยหินกาบไอ้เม็ดหิน
นี่ครับ ท่อหกสิบ อืมก็จะเอาปูนเอาอะไรมาก่อแล้วก็เอาหินเล็กๆมาใส่ด้านข้างก็จัดนี่ครับ
หินนั่นนะครับ อันนี้อันนี้ทำเองทำเล่นๆ
นี่ทำเองทำเล่นๆแต่ที่เห็นก็โอเคเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือมุมด้านข้าง ตามที่เห็นครับดอกบัวเนี่ยครับ
จะบานเหมือนพาน
สุดยอดนะกลิ่นหอมนะครับนี่
ครับ
ขนาดอยู่ข้างๆตรงนี้ยังหอมนะอืม แล้วมุมด้านข้างนี่ครับบริเวณด้านข้างบ้าน จัดขึ้นมาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง <laughs> ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับสวยงามด้วย ตามที่เห็นอันนี้คือบริเวณรอบๆบ้านครับและนี่คือตัวบ้าน อันนี้เป็นสีอะไรครับนี่ที่ทาไม้
อันนี้สีประดู่ดำ
สีประดู่ดำ
สีย้อมไม้สีประดู่ดำเป็น
สีย้อมไม้มันก็จะ
เป็นสีกึ่งเงาทาแล้วไม่เงา
สีกึ่งเงาทาแล้วมันก็จะเงาเงานิดนึงเนาะ
นี่เก่าๆดู
มันจะดูแบบเป็นเหมือนเนื้อไม้เลยนะครับ
ด้าน
ตามที่เห็น เป็นแบบนี้ครับนี่ครับบ้านไม้ ก็สามารถที่จะปรับตกแต่งให้สวยได้นี่คือบริเวณด้านข้างบ้านท่านก็จะจัดแบบนี้ครับ นี่ตามที่เห็น จัดได้ลงตัวนะครับพื้นที่แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดในรูปแบบไหนอย่างไร นะผมชอบตรงนี้ไอ้ไม้ดัดตรงเนี้ย นี่นี่ตรงเนี้ยมันมีรังนกด้วยพี่คม
ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยครับ
อืมคือมองเข้าไปด้านในมันจะมีรังนกด้วยนะครับมองมองทะลุเข้าไปปุ๊บเห็นอยู่นะครับ อืม นกก็จะเข้ามาอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นตอนนี้ยังไม่ได้ตัดตกแต่งครับมันก็เลยดูสูงสูงขึ้นละสูงขึ้นเร็วนะครับอันนี้คือ นั่นนะตัวบ้านนะครับก็ยังคงอนุรักษ์ความเป็นรูปแบบของคำว่าบ้านไม้ไว้อยู่นะครับ พาทุกคนได้มาดูกันต่อไปเราเดินเข้าไปดูข้างในครับขออนุญาตพี่คมด้านในนะครับขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับ ไปดูด้านในกันหน่อยฮะ เดินเข้ามาครับ เจอเจ้าของบ้านตัวเล็ก นี่ภายในบ้านเป็นแบบนี้เลยนะครับ อือหือมีมุมกาแฟกาแฟด้วย ตามที่เห็นครับ นี่คือภายในบ้าน จัดมุมแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมรับแขกเล็กๆนะครับ อืม เป็นแบบนี้เลย ข้างๆบ้านครับ ก็จะวางสิ่งต่างๆ ที่เรียกว่าเป็นของที่ระลึกแต่ละที่ครับ ไปตรงนั้นไปตรงนี้มาอย่างเช่นอันเนี้ย ไปผาแต้มมา จังหวัดอุบลราชธานี ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ มีหลายๆอย่างครับ ก็วางจัดพื้นที่รอบบ้านได้น่าอยู่นะครับ เป็นบ้านไม้ที่โอเคเลย ตรงนั้นก็จะเป็น โอ้ ตู้ไม้ตรงนี้เห็นว่าตรงนี้น่าจะแค่มุมนี้น่าจะหมดเป็นหมื่นนะพี่คม <laughs> แล้วมุมด้านนี้เนี่ยครับ มุมกาแฟเอาแนะนำหน่อยครับ แนะนำหน่อย ตรงนี้เป็นไงฮะนี่
อันนี้เป็นพอดีชอบทานกาแฟตอนเช้านะครับเลยทำไปนั่งทานเองตอน
เป็นมุมกาแฟเลย
กาแฟส่วนตัวมีโต๊ะมี
อ่า เผื่อ มีแขกมีอะไรมาก็จะมีโต๊ะรับรองด้วย อืม ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นรองนะ เป็นผู้อำนวยการก็มาได้นะ <laughs> เนี่ยครับ มุมกาแฟเขาสุดยอดเลยนะ อันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟเนาะ
ครับแบบ
อ่าไม่ธรรมดา
แบบโบราณครับเอาเม็ดกาแฟมาบดแล้วก็ต้ม
คลาสสิกคลาสสิก อืม อันนี้คือที่ต้มกาแฟ
ก็จะมีหม้อต้มตัวนี้ครับ
อ่า ไม่ธรรมดา มันก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าจัดออกมาได้แบบดูดีครับ ข้างในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ ทางด้านนี้ เห็นบอกว่าแต่ละอย่างนี่คือแบบไปแต่ละที่ถ้าเจอมา ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของงานไม้อะไรต่างๆ ถ้าเป็นแบบโบราณโบราณ
ไม้สักเก่าทุกอย่างเลยครับ
อืมก็จะหามา
ชอบไม้สัก
เป็นแบบนี้ครับ พื้นบ้านตามที่เห็นครับ ขัดอะไรไหมครับนี่ ทำไมพื้นแบบเงาเลย
มัน มันนานแล้วครับ
มันนานแล้ว
เสร็จลงสีย้อมไม้นานแล้ว
อืม โอเคเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ
ตอนด่างๆหน่อย
บ้านไม้ก็สามารถที่จะจัดสรรให้ลงตัวได้ฝั่งด้านนี้นะครับ ตามที่เห็นอันนี้มุมหนึ่งครับ มุมเล็กๆในการที่จะแบบนั่งเล่น ท่านเป็นคนที่ชอบกาแฟครับ อันนั้นเป็น
อ่างล้างมือบนบ้าน
อันนั้นซื้อมาจากไหนยังไงครับนี่
ซื้อมาจากเชียงใหม่ครับ
โอ้
ไม้สักเก่า
ไม้สักเก่า ซิงค์ล้างมือ แล้วก็ประยุกต์เอาเข้ากับแบบสมัยใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะ อืม เป็นแบบนี้ น้ำไหลไหมครับนี่
ยังไม่ต่อเลยครับ
ยังไม่ต่อ
ใหม่ๆสดๆ
ยังไม่ต่อใหม่ๆเลย
เงินเดือนออกเนี่ยครับ รอเงินเดือนออก
<laughs> ลองเงินเดือนออกก่อนค่อยต่อน้ำ อ่า อ่า บริเวณรอบๆบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็โอเคเลยนะครับ การจัดบ้านค่อนข้างที่จะแบบน่าอยู่ เป็นบ้านไม้ที่แบบดูสะอาดสะอ้านเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็พาทุกคนได้มาดูบ้านไม้อีกหนึ่งหลังนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นไม้แล้วก็เกิดการปรับประยุกต์ตกแต่งหน้าบ้านได้อย่างลงตัวนะครับ วันนี้ขอบคุณเจ้าของบ้านครับ นี่ครับ มุมนี้เลยสุดยอดมากเลย ขอบคุณคุณครูคมนิรันดร์ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ โอเคเลยทีเดียวครับ